วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีส่งรูปเข้ามือถือผ่าน Wi-Fi จากกล้อง Canon นะครับ เริ่มจากโหลดแอปส่งรูปชื่อ Canon Camera Connect หลังจากโหลดเสร็จแล้ว เราจะไปเปิดการใช้งาน Wi-Fi ในตัวกล้องกันก่อน เข้าไปที่เมนู หรือถ้ามีปุ่มที่มีสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้ก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi เปิดการใช้งาน เสร็จแล้วให้กลับไปที่ฟังก์ชัน Wi-Fi เลื่อนไปที่สัญลักษณ์รูปโทรศัพท์ ลงทะเบียนอุปกรณ์เพื่อเชื่อมต่อ กล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมา คราวนี้ก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ในมือถือ เชื่อมต่อ Wi-Fi กรอกรหัสที่ได้มาจากกล้อง เมื่อ Wi-Fi เชื่อมต่อกันแล้ว เราก็กลับไปที่แอป กดไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงนี้กล้องจะให้เราเพิ่มรุ่นกล้องที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ ตัวนี้ของแอดจะเป็น Canon 800D เรียบร้อย รอสักครู่จะมีข้อความเด้งขึ้นมา โอเคมาละ กดเข้าไปครับ ไปที่กล้อง กดตกลงเป็นอันเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อ ตัวแอปจะมีให้เลือก 2 ฟังก์ชันนะครับ Import Image สำหรับส่งรูป แล้วก็ Shoot Remote สำหรับควบคุมกล้องผ่านมือถือ ส่งรูปไปที่ Import Image กด Select เลือกรูปที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็กด Import ไฟล์ภาพก็จะเข้าไปที่อัลบั้มรูปในโทรศัพท์ของเรา เห็นไหมง่ายๆ เพียงเท่านี้เราก็ส่งรูปเข้ามือถือได้แล้ว ฝากช่องฝากเพจด้วยนะ เช่ากล้องท่องเที่ยวรับปริญญาราคาเบาๆ คิดถึงเรา ต.เช่ากล้อง